รายการก็เรื่องของมันนะครับ ได้มาสัมภาษณ์อีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้มีอุปการะคุณต่อวงการมันสำปะหลังของเรามากนะครับ สวัสดีครับพี่พงศ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็วันนี้แวะเวียนมา
ครับ
พูดคุยกับพี่พงศ์นะครับ เบื้องต้นเนี่ยอยากจะให้พี่พงศ์ช่วยอาจจะขยายความนิดนึงนะครับว่านโยบายหลักในการส่งเสริมอุตสาหกรรมมันสำปะหลังในประเทศไทยมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้เข้าใจถึงทิศทางการดำเนินงานของสมาคมการค้าครับพี่
ครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วสมาคมก็ ตั้งมาตั้งแต่ปี 1963 แล้วก็ในอดีตของนายกสมาคมทุกท่านก็มี ซึ่งเป็นจุดนโยบายอยู่แล้ว
ครับ
คือว่าจะทำยังไงที่จะให้ ผลผลิตต่อไร่เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยผลผลิตต่อไร่ประมาณสักยังไม่ถึง1ตันนะฮะ
ครับ
1963 พื้นที่เพาะปลูกน้อยมาก
ครับ ครับ
จนมาถึงวันนี้เนี่ย เราก็ได้เจอว่าเราได้สายพันธุ์ใหม่เยอะแยะ พันธุ์มันที่มีคุณภาพแล้วก็มี ผลผลิตที่สูงขึ้น
ครับ
วันนี้เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า ด้วยความร่วมมือกับภาครัฐระหว่างภาครัฐกับสมาคม
ครับ
และเอกชนหลายหน่วยงานซึ่งเป็น บริษัทต้นๆของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ได้ร่วมมือสื่อสารแล้วก็ ทำงานร่วมกัน ครับอันนี้เป็นแนวหนึ่งที่ได้พัฒนาตลาดออกไป แต่สิ่งที่ก่อนจะไปถึงตลาดเนี่ยเรามองถึงว่าการเพาะปลูกก่อน
ครับ
ที่ผ่านมาถ้าไม่มีภาครัฐไม่มีภาคเอกชน หรือว่าไม่มีชาวไร่ที่มีความรู้ด้านสายพันธุ์เนี่ย ผมคิดว่าวันนี้เราคงมาไม่ถึงที่3ตันต่อไร่หรือ 3ตันจุด5ต่อไร่ซึ่งตัวนี้ก็จะกระทบถูกความพัฒนาของอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
ซึ่งจะมีต้นทุนที่แพงมาก ตราบใดที่ เราสามารถ รักษาความเป็นหนึ่งในของผู้ผลิตมันสำปะหลังในประเทศไทยได้ผมเชื่อทุกคนทำได้
ครับ
แนวโน้มของการพัฒนาเนี่ยก็คือเอกชนต่างหากที่จะทำหน้าที่เป็นการตลาด
อืมไม่พึ่งรัฐแล้วนะครับหรือว่าพึ่งหน่อย
ในการ พึ่งรัฐคงจะเพิ่มพึ่งนโยบายฮะ
อ๋อครับ
มารัฐกับเอกชนต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
ครับ
นโยบายของรัฐก็ต้องชัดเจน
ครับ
ว่าจะไปทิศทางไหน แล้วก็แต่ละปีเนี่ยมีนโยบายอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งสมาคมการค้ามันสำปะหลังก็ได้เชื่อมโยงแล้วก็หารือ กับภาครัฐเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ข่าวสารมาเราต้องยอมรับว่าสมาคมการค้ามันสำปะหลังเนี่ยเป็นศูนย์รวมข้อมูลข่าวสาร ซึ่งสามารถให้กับทางภาคเอกชน
อืม ครับ
ชาวไร่ แล้วก็ผู้ซื้อภายในประเทศและต่างประเทศได้
ครับ
ผมเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันมีนโยบายที่ชัดเจน แล้วก็ ผู้ส่งออกมุ่งเน้นในการพัฒนา
ครับ
คุณภาพของตัวเองอยู่เนี่ย ผมว่าการพัฒนาต่อไปเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จไม่ยาก
ครับ ขอเรียนถามพี่พงศ์คือสมาคมการค้านี่สมาชิกส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งโรงแป้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ผู้ส่งออก
ครับ
มันเม็ดมันเส้นใช่ไหมครับพี่นอกเหนือจากนี้
ใช่ครับ ก็จะมีบริษัทเอทานอลอยู่ด้วย
อ๋อเอทานอลด้วย
แล้วก็บริษัททำสารความหวานอยู่ด้วย
อืม
ซึ่งทางสมาคมจะมีประจำประชุมประจำเดือนอยู่แล้ว แล้วก็ทุกไตรมาสก็จะแผนกแต่แผนกจะมีประชุมกัน
อ๋อ ครับ
โดยที่เน้นลงไปว่าอุตสาหกรรมอะไรบ้าง เช่นประชุมสารความหวานประชุมเอทานอล
ครับ
ประชุมแป้งเนี่ยเรามี
อ๋อ
ทุกไตรมาสอยู่แล้ว
ก็มีแป้งด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ทางสมาคมก็มีเป็นข่าวสารทุกไตรมาสอยู่แล้ว
ครับ
ให้กับสมาชิกได้อ่านได้ติดตามว่าเกิดอะไรขึ้นในอนาคตบ้าง ผมว่าเชิงพัฒนามันทางบวกเนี่ยเราทำมานานละแต่เราที่เราทำมากกว่านั้นก็คือว่า
ครับ
แต่ละปีเนี่ยเราจะมีการออกสำรวจมันอย่างที่สี่สมาคมรับทราบใช่ไหมครับ
ครับ
ไปพบปะข่าวสารกับภาครัฐเอกชนแล้วก็ชาวไร่ แล้วก็ดูว่าเหตุการณ์ต่างๆนานาเนี่ยที่เราต้องพัฒนาต่อไป
อืม
เราสมาคมต้องทำอะไรบ้างร่วมกับอีก3สมาคมแล้วก็ภาครัฐกระทรวงพาณิชย์
ครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
ครับ
ขออนุญาตถามพี่พงษ์นิดนึงครับย้อนกลับไป background นิดนึงครับพี่พงษ์จบมาแล้วเนี่ยเริ่มทำงานเลยใช่ไหมครับหรือว่า background พี่พงษ์พอจะอธิบายนิดนึงว่า
จริง
เรียนมาทางด้านนี้เลยตรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> จริงๆผมจบ A level ที่สิงคโปร์แต่เป็นโรงเรียนจีนนะ
อ๋อ ครับเป็นมัธยมใช่ไหมครับพี่ม .6 ใช่ครับ
แล้ว เป็นม .6 ฮะม .6 ก็คือ A level
ครับเกรด 12นะครับ
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วผมก็ไปต่อที่
นี่ก็ได้ภาษาจีนนะพี่
ภาษาจีน 100% เนี่ยฮะ
<laughs> ครับ
ช่วงอยู่สิงคโปร์เรียนภาษาจีน1วันภาษาอังกฤษ1ชั่วโมงนะครับ
ครับ โอ้ครึ่งครึ่ง
แล้วจากนั้นก็ไปสอบเข้าที่มหาลัยของ King's Lynn ก็เป็นมหาลัยที่ ของภาครัฐนะฮะ แล้วก็สนใจเรื่องการจัดการ
อืม ครับ
แล้วก็การ บริหารพอได้จบคอร์สนี้จริงๆต้องยอมรับว่า เป็นคอร์สที่ดีมากมันเป็น intensive จริงๆ
ครับ
ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ทุกแขนงของ ธุรกิจ จะเป็นการเงินบัญชีบริหารคนทุกอย่างเราเรียนมาหมดอยู่แล้ว
ครับ อืม
แต่พอกลับมาเมืองไทยแล้วเราใช้งานไม่ได้
อุ้ยทำไมครับพี่เลเวลสูงไปหรือเปล่าครับ
เพราะว่า ไม่ใช่ครับเพราะว่าคนไทยนี่คือทำตามความรู้สึก
อื
แต่คนไทยไม่เอาวิชาชีพมาใช้งานในการประกอบธุรกิจณวันนี้ผมก็ยังใช้
ม
สิ่งที่ผมเรียนมา
ครับ
ประกอบธุรกิจอยู่ สิ่งที่ต้องยอมรับว่าการพัฒนาคนหรือพัฒนาตลาดพัฒนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ขึ้นอยู่ข่าวสารข้อมูล
อ๋อ
ไม่ใช่ขึ้นอยู่ความรู้สึก
งั้นจะขออนุญาตลงไปลึกนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะครับว่าระบบของเขากับระบบของเราเนี่ยข้อดีข้อด้อยเปรียบเทียบการศึกษานิดนึงครับขอแวะไปนิดนึงนะฮะ
ครับ ครับ จริงๆจริงๆของ
สิงคโปร์แล้วกับไทยครับ
อังกฤษ สิงคโปร์อังกฤษเนี่ยจะมาคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันอืม
ไม่อ่านหนังสือ ไม่ท่องจำ
อืม ไม่ท่องจำอ่า
แต่เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ
ครับ
วันหนึ่งอาจจะผมอาจจะไม่ได้อ่านหนังสือเลยก็ได้
อืม
แต่วันหนึ่งผมเข้าใจในห้องเรียน
อืมเข้าใจว่าคืออะไร
ผมกลับบ้านผมไม่ต้องอ่านหนังสือ
อืม
แล้วก็ตอนสอบผมก็ไม่อ่านเลยมากมายเพราะแต่ละวันผมเข้าใจอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อันนี้คือมันอยู่ใน heart แล้วเขาเรียกว่า
ครับ
learn by heart
อืม
ก็คือเรียนรู้ตามความเข้าใจ
ครับ
ที่อาจารย์สอนมาตอนนี้มันก็อยู่กับผมตลอดไปมันไม่ลืมฮะ
ครับ
แต่ถ้าเรามาเห็น การทำงานการเรียนหนังสือของประเทศไทยแล้วเนี่ยคือท่องเพื่อผ่าน เอาเพื่อจบ
อืม ครับ
แต่ถามว่าพอประกอบอาชีพแล้วสัมภาษณ์เข้ามาได้แต่ทำงานไม่เป็น
อืม
ครับ เรื่องที่สองเนี่ย แต่ก่อนต้องยอมรับว่าการซื้อขายตอนที่ผมมาในมันสำปะหลังเนี่ย
ครับ
ผมต้องยอมรับว่าผมก็เรียนผู้ใหญ่ว่า3 ปี ผมเอาอยู่ แต่สุดท้ายเอาผม15
อ๋อ
ปีเพราะผมต้องขึ้นมาเขียนตำราเอง
โอ้โห
เพราะว่า
นะครับ
จากผู้ใหญ่แนะนำว่าไปเจอคนนู้นบ้างเจอคนนี้บ้างก็ไปนั่งคุย
ครับ
นั่งคุยจะต้องมาเขียนตำรา แต่ตอนนี้คนรุ่นหลัง สบายละ
ครับ
ได้ตำราผมอ่านก็สามารถทำงานได้
ผมยังจำได้ตอนผมทำงานใหม่ๆผมก็นะครับขอความรู้จากพี่พงศ์บ่อยๆนะครับ
อืมครับครับ
พี่พงศ์จะเก่งทางด้านเรื่องมันเส้นนะฮะแล้วก็เรื่อง
ครับ ครับ
Incoterm นี่เป๊ะมากนะครับ
ครับขอบคุณมาก
เพราะว่ามันเส้นเนี่ยเวลาเราส่งออกเนี่ย
อืม ครับ
เอกสารต้องเป๊ะนะครับแล้วก็สเปคเนาะ
ครับ ครับ
บทอะไรเงี้ยที่เขียนไว้หลุดนิดนึงนะเขาลูกค้าเขาเคลมเราได้เลย
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
นี่ครับอันตรายมากนะครับ
อันนี้ครับ
ก็พี่พงศ์ถือว่าเป็นต้นแบบนะฮะความละเอียด
ครับ ครับ
นะครับ
ไม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่าสิงคโปร์กับอังกฤษเนี่ย เขาจะเน้นความสำคัญของ กฎหมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเราเรียนจากสิงคโปร์ไปแล้วก็ได้ระดับหนึ่ง
ครับ
ไปเรียนต่ออังกฤษเราได้ความเรียนรู้กฎหมายได้มากขึ้น
ง่ายเลยใช่ไหม อืม
พอเรามาประกอบธุรกิจเนี่ยเราจะเน้นที่กฎหมายเป็นหลัก
ครับ
กฎหมายแพ่งมีอะไรบ้างกฎหมายอาญามีอะไรบ้างเราพยายามที่ทำให้มันถูกกฎหมาย
ครับ
แต่คนรุ่นเก่าก็จะ ช่ำชองในที่ประสบการณ์ใช่ไหมครับแต่ไม่สามารถเขียนเป็นบริบทออกมาได้
ประสบการณ์ ครับ
ก็ต้องในช่วงนั้นผมก็ต้องเป็นคนเขียนบริบทออกมาเอง
15 ปีนี้พี่พงษ์ได้เรียนรู้แก้ไขมาตลอดใช่ไหมครับแล้วก็ได้ถ่ายทอดให้ทีมงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ครับ
แต่ก่อนยากมากครับผมมาโดยที่ไม่มีตำราให้อ่าน
อืม ครับ
แล้วก็เรื่อง LC โอเคเรารู้เรื่องเรื่องสัญญาเรารู้เรื่องแต่เรื่องการ
ครับ
ซื้อขายเนี่ยต่างหากเนี่ย
ครับ
มันต้องอาศัยประสบการณ์
ครับ
แล้วมันยังอาศัยเขาเรียกว่า ความเคารพซึ่งกันและกัน
อืม
ก็คือเด็กต้องเคารพผู้ใหญ่ก่อน
ครับครับ
แต่ก่อนเรากลับมาแล้วก็ทฤษฎี
ครับ
แล้วก็พูดอะไรก็ตรงกันนะแต่สุดท้ายเราก็เฟล
ครับ
เพราะว่าที่เมืองไทยมันเป็น
อืม
seniority
ครับ
ต้องยอมรับว่า สิ่งที่เรียนมาหรือสิ่งที่ถูกต้องอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้
โอ้อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ
ครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเรา มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าเราก็ได้พัฒนาไปเยอะแล้ว
ครับ
ก็ การค้าขายการ เซ็นสัญญาลงสัญญาการประกอบธุรกิจของเมืองไทย
ครับ
ก็พัฒนาไปเยอะแล้วฮะจนปัจจุบันนี้
แสดงว่าสมาคมการค้ามันนี่ก็แหล่งรวมเลยนะครับทั้งมันเม็ดมันเส้น
ครับ ครับ
แป้งเอทานอลนะครับแล้วก็ผู้ส่งออกทุก
ครับ ครับ ครับ
สายสาขาอาชีพนะครับพี่พงศ์
ใช่ครับ
ยากไหมครับพี่พงศ์กว่าจะจับมารวมกันอยู่นี้
จนวันนี้บอกไม่ยาก
<laughs> ไม่ยากนะครับ
ถามว่า
ครับ
มองปีหน้าออกไหมมองออก
อืม
มองออกเพราะอะไร เพราะมันเขียนตำรา
ครับ
มันเขียนทุกปีฮะ
อืม
ว่าปีนี้เจออะไรบ้างปีนี้เจออะไรบ้างถ้าไปดูในออฟฟิศก็ประมาณสัก2 ฟุตหนังสือ
โห
ที่เขียนมา ก็จดอย่างเดียวจดบันทึกอย่างเดียว
ครับ
ก็ตั้งแต่ หัวมัน75 ตังค์
ครับ
สมุดเล่มนี้ก็ยังอยู่
โอ้โห
ตั้งแต่มันเส้นบาท12 ตังค์15 ตังค์ก็ยังอยู่
ครับ
ฮะผมว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้เรียนมาเนี่ยมันจะสร้าง วินัยให้กับเรา
อืม
Learn by heart คำนี้สำคัญมากอย่าท่องครับท่องไม่ได้ผลหรอกคุณจะท่องปีนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นปีนี้ปีหน้าคุณก็ลืมเพราะคนไทยเป็นคนลืมง่าย
ครับ ครับ
เพราะคนไทยใช้ความรู้สึกในการประกอบธุรกิจครับประมาณนี้ครับ
ครับ